เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าโครงการที่รัฐสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ดันไปสร้างความเสียหายให้กับบ้านของเรา ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องราวของคูระบายน้ำธรรมดาธรรมดาที่กลายเป็นคดีใหญ่ในศาลปกครองสูงสุด มีคำตอบเรื่องนี้อยู่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า ต้นทุนของโครงการเพื่อส่วนรวมนั้น สุดท้ายแล้วใครต้องเป็นคนจ่าย นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย เมื่อโครงการที่บอกว่าทำเพื่อทุกคน แต่กลับสร้างผลกระทบโดยตรงต่อทรัพย์สินของคนคนเดียว ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น สำหรับเรื่องราวในวันนี้ เราจะไล่เรียงกันไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของปัญหา ไปดูคำร้องเรียนของฝั่งประชาชน แล้วก็ไปฟังข้อโต้แย้งของหน่วยงานรัฐ ก่อนจะไปถึงคำตัดสินชี้ขาดของศาล และที่สำคัญที่สุดคือคำตัดสินนี้มันบอกอะไรกับสังคมของเราบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคูระบายน้ำธรรมดาธรรมดาที่อยู่ๆก็กลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างประชาชนกับแผนพัฒนาของรัฐ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เรามาดูกันครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเอกสารคำพิพากษาจากศาลปกครองสูงสุดของจริงเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นคดีที่มีความสำคัญมากจนต้องไปถึงศาลสูงสุดเพื่อหาข้อยุติ คู่กรณีในคดีนี้มีอยู่สองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งก็คือประชาชนคนธรรมดาที่เป็นเจ้าของที่ดินในจังหวัดสมุทรสาคร ส่วนอีกฝั่งก็คือหน่วยงานของรัฐสองแห่ง ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างที่เป็นต้นเรื่องของปัญหานี้นั่นเอง ลองหลับตานึกภาพตามกันดูนะครับว่า บ้านที่เรากับครอบครัวเคยอยู่อย่างสงบสุขมาเป็น 10 ปี อยู่มาวันหนึ่งกลับต้องมาเจอกับปัญหาใหญ่ที่เกิดจากโครงการของรัฐ เรามาฟังเรื่องราวจากฝั่งของผู้ฟ้องคดีกันครับ ว่าเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง คือต้องบอกว่าครอบครัวของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาอาศัยอยู่บนที่ดินผืนนี้มานานมากนะครับ บางแหล่งข้อมูลบอกว่า 40 ปี บางแหล่งบอกว่า 60 ปีเลยทีเดียว ทุกอย่างก็เป็นปกติดีมาตลอดนะครับ จนกระทั่งช่วงปี 2554 ถึง 2555 ที่หน่วยงานรัฐเข้ามาขุดคูระบายน้ำใหม่ข้างๆที่ดินของเขา จุดนั้นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ตามคำฟ้องเนี่ยเขาบอกว่าคูน้ำใหม่ที่ขุดขึ้นมา มันเปลี่ยนทิศทางของน้ำแบบสิ้นเชิงเลย ผลก็คือน้ำทะลักเข้าท่วม แล้วก็กัดเซาะที่ดินอย่างรุนแรง จนตลิ่งพังทลายลงเรื่อยๆ แต่ที่มันหนักที่สุดก็คือความเสียหายมันลามไปถึงตัวโครงสร้างรากฐานของบ้านเลยนะคะ จนสุดท้ายที่ดินผืนที่เคยเป็นบ้าน กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้เหมือนเดิมอีกเลย เอาล่ะครับ ทีนี้เราฟังความเดือดร้อนจากฝั่งประชาชนไปแล้ว พลิกกลับมาดูมุมมองของฝั่งหน่วยงานรัฐกันบ้าง ว่าเขามีเหตุผลหรือคำชี้แจงต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ว่ายังไง พอเอาข้อโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายมาวางเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่งประชาชนก็ยืนยันว่าเนี่ยการก่อสร้างของรัฐคือต้นเหตุของความเสียหายทั้งหมด ส่วนฝั่งรัฐก็แย้งว่า โครงการนี้ทำไปเพื่อประโยชน์สาธารณะนะ เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้คนส่วนใหญ่ ทุกอย่างก็ทำไปตามแผนตามขั้นตอน ดังนั้นรัฐก็ไม่ควรจะต้องมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น เป็นจุดยืนที่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวนี้ครับ เมื่อเรื่องไปถึงศาลปกครองสูงสุดแล้ว ท่านจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดออกมาว่าอย่างไร และนี่คือใจความสำคัญจากคำพิพากษาครับ ศาลวินิจฉัยชัดเจนเลยว่า การก่อสร้างคูระบายน้ำของหน่วยงานรัฐในครั้งนี้ แม้ว่าจะมีจุดประสงค์ที่ดี เพื่อประโยชน์สาธารณะก็ตาม แต่การกระทำนั้นถือเป็นการกระทำละเมิดครับ เพราะมันไปสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของคนอื่น โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เอ แล้วไอ้คำว่าละเมิดในทางกฎหมายปกครองเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นการกระทำอะไรก็ตามของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ไปสร้างความเสียหายต่อชีวิต ร่างกายหรือทรัพย์สินของคนอื่นอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองครับ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะตั้งใจ หรือแค่ประมาทเลินเล่อก็ตาม ดังนั้นเมื่อศาลมองว่าเป็นการกระทำละเมิดแล้วศาลจะมีคำสั่งให้หน่วยงานรัฐ ผู้ถูกฟ้องคดี ชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดี เป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทครับ แต่เดี๋ยวก่อน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากเงินต้น 1 ล้านบาทแล้วศาลยังสั่งให้จ่ายดอกเบี้ยอีก ในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีด้วย โดยให้เริ่มรับตั้งแต่วันที่เกิดการกระทำละเมิดเลย ก็คือวันที่การก่อสร้างเริ่มส่งผลกระทบต่อที่ดินผืนนั้นนั่นเอง คำตัดสินนี้มันไม่ได้จบแค่การชดเชยค่าเสียหายให้กับคนคนเดียวแล้วก็จบไปนะครับ แต่มันมีความหมายที่สำคัญและส่งผลในวงกว้างกว่านั้นมากเลยทีเดียว หัวใจสำคัญของคำพิพากษานี้สรุปได้ชัดๆเลยนะครับ อย่างแรกเลย คือมันเป็นการตอกย้ำหลักการที่ว่า รัฐต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง แม้จะทำไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็ตาม 2. คือมันยืนยันสิทธิในทรัพย์สินของประชาชน ว่าจะต้องได้รับการคุ้มครอง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คดีนี้ได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า เสียงของประชาชนตัวเล็กๆ คนเดียว จะไม่ถูกกลืนหายไปภายใต้คำว่า ประโยชน์ส่วนรวม สุดท้ายนี้คำพิพากษาคดีนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคน ได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในสังคมที่กำลังพัฒนาไปข้างหน้า เราจะหาสมดุลที่พอดี ระหว่างโครงการเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มาก กับการปกป้องสิทธิและทรัพย์สินของคนส่วนน้อยได้อย่างไร เรื่องนี้ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ